แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 9 สิงหาคม 2567 คลิปนี้เราจะมาเปิด 5 ขั้นตอน เช็คสถานะรับสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ คลิปนี้จะเป็นการเปิดขั้นตอนตรวจสอบสิทธิ์รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปทางรัฐนะคะ หลังจากที่สมัครแอปทางรัฐและลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในสถานะที่ 1 2 3 นะคะ คลิปนี้เราจะมาตรวจสอบสถานะการรับสิทธิ์นะคะ ซึ่งจะมีการประกาศการรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 22 กันยายน 2567 เป็นต้นไปนะคะ ขั้นตอนการตรวจสอบ 5 ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เปิดแอปทางรัฐทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นกดปุ่มตรวจสอบสถานะ ไปที่ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ระบบจะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูล และขอยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนให้ท่านกดปุ่มยืนยันข้อมูลนะคะ ตามภาพประกอบนะคะ 3. กรอกเบอร์โทรศัพท์และกดปุ่มรับรหัสทาง SMS หรือ OTP 4. กรอกรหัส OTP ที่ได้รับและกดปุ่มยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ 5. จากนั้นก็กดปุ่มอนุญาตนะคะ ให้แอปเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล ผ่านไปแล้วสำหรับ 5 ขั้นตอนนะคะ มาถึงขั้นตอนที่ 6 อันนี้สำคัญ ขั้นตอนที่ 6 ระบบจะแสดงผลว่าสถานะในการรับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตของท่านอยู่ในขั้นตอนใดนะคะ หากอยู่ในขั้นตอนที่ 3 นะคะ คือระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลของผู้ลงทะเบียนกับหน่วยงานเจ้าของข้อมูลตามหลักเกณฑ์ เงื่อนไข การเข้าร่วมโครงการตามที่คณะกรรมการนโยบาย และคณะอนุกรรมการกำกับกำหนดนะคะ แต่หากอยู่ในขั้นตอนที่ 4 คือท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ระบบทำการประมวลผลแจ้งข้อมูลผู้สมัครว่า ข้อใดที่ไม่ตรงกับเงื่อนไขประชาชนกลุ่มเป้าหมาย โดยสามารถขอทบทวนสิทธิ์กับหน่วยงานที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก่อนดำเนินการบนแอปทางรัฐอีกครั้ง ตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ในส่วนของการทบทวนสิทธิ์น่าจะเป็นหลังที่ประกาศผู้ได้รับสิทธิ์ไปแล้วนะคะ ท้ายสุดหากอยู่ในขั้นตอนที่ 5 นะคะ คือท่านได้รับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www กระเป๋าเงินดิจิทัลรัฐบาล .thai หรือเว็บไซต์ภาษาอังกฤษนะคะ www.digitalwallet.go.th และสอบถามได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชน โทรศัพท์ 1111 เลข 1 4 ตัวนะคะ ง่ายๆเพียง 5 ขั้นตอนสำหรับการตรวจสอบสถานะการรับสิทธิ์ โครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตด้วยแอปทางรัฐนะคะ